เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ แปด รอบ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอประทานกราบถวายสักการะ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก สมเด็จพระสังฆราชพระองค์แรกในรัชกาลปัจจุบัน พระองค์ที่ ยี่สิบ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ พระประมุขแห่งหมู่สงฆ์ ผู้ทรงเป็นคารวสถานของพระมหากษัตริย์ พระบรมวงศานุวงศ์ ตลอดจนมหาชนทุกหมู่เหล่า สถิตเป็นหลักชัยของพุทธบริษัท เป็นมิ่งขวัญแห่งพระบวรพุทธศาสนา และราชอาณาจักรไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการพิเศษเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ แปด รอบ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะซึ่งรายการตอนนี้เป็นตอนที่สองค่ะเรายังคงอยู่กันที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามอันเป็นที่เสด็จสถิตของสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ปัจจุบันซึ่งทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ ยี่สิบ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะคะรายการของเราในวันนี้ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดร.ชัชพล ชัยพรรองคณบดีคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งท่านยังเป็นไวยาวัจกรวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามท่านจะกรุณามาถ่ายทอดถึงพระประวัติพระจริยวัตรและพระกรณียกิจของสมเด็จพระสังฆราชค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณสายสวรรค์ครับ
ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่จะได้มาถ่ายทอดเรื่องราวของพระองค์ท่าน
ครับ
ให้พุทธบริษัทตลอดจนท่านผู้ชมทั่วทุกคนได้รับทราบกัน
ยินดีอย่างยิ่งเลยครับ
อยากจะให้อาจารย์ย้อนกลับไปตั้งแต่พระประวัติเมื่อครั้งทรงพระเยาว์ตั้งแต่อยู่ที่ราชบุรีเลยนะคะ
ครับ อ๋อ
กว่าจะมาถึงวันนี้ได้เป็นอย่างไรบ้างคะ
เก้าสิบหกปีแล้วนะครับเหตุการณ์ที่ผ่านมาไม่มีใครทราบหรอกนะครับว่าเมื่อเก้าสิบหกปีที่ผ่านมาจะมี
ค่ะ
มหาบุรุษเป็นรัตนบุรุษของบ้านเมืองเราของสังคมไทยแล้วก็ของชาวโลกเกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรีที่ตำบลบางป่าอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกมีพระนามเดิมว่าอัมพรประสูติในสกุลประสัทธพงศ์
ค่ะ
พระชนกมีชื่อว่านายนับพระชนนีมีชื่อว่านางตาลประสัทธพงศ์นะครับประสูติเมื่อวันอาทิตย์ที่
ค่ะ
ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ
ค่ะ
ก็คือ แปด รอบนักกษัตริย์ที่แล้ว
แปด รอบนักษัตริย์นะคะ
นะครับ
ครอบครัวของพระองค์ท่านเมื่อครั้งทรงพระเยาว์เป็นยังไงคะ
ทรงเป็นครอบครัวไทยเชื้อสายจีนนะครับก็มีพระสายสายพระโลหิตผสมระหว่างคนจีน
ค่ะ
พระชนกเป็นคนจีนเลยแหละนะครับแล้วก็ทรงทรงทำอาชีพ
อืม
อยู่ประสูติมาในครอบครัวที่ทำอาชีพเกี่ยวกับการค้า
ค่ะ
เซ็งลี่ฮ้อนะครับแบบ
ค่ะ
แบบคนจีนนะครับก็มีการเดินทางไปตามจังหวัดต่างๆเพื่อที่จะเพื่อจะนำสินค้าไปขายแล้วก็
ค่ะ
ก็ทรงเป็นบุตรคนโตฉะนั้นก็ต้องทรงเป็นกำลังหลักในการที่จะสืบสารงานธุรกิจของที่บ้านนะครับ
อืม
ก็ทำให้ทรงมีปฏิสัมพันธ์ทำความเข้าใจกับผู้คนในชุมชนแล้วก็ หัวจิตหัวใจของชาวบ้านปกติทั่วไปที่เขาเป็นคนไทยธรรมดาแล้วก็เป็นชาวบ้านธรรมดาที่สำคัญก็คือทำให้ทรงมีทักษะในการสื่อสาร นะครับ แน่นอนละประสูติที่ประเทศไทยทักษะภาษาไทยก็ดีละแต่ว่าประสูติมาในครอบครัวไทยเชื้อสายจีนอย่างนี้ก็ทรงมีทักษะภาษาจีนโดย
ตรัสภาษาจีนได้
โดยพระชาติกำเนิดอย่างคล่องแคล่วนะครับนี่ก็เป็นเราก็ไม่มีใครทราบหรอกนะครับว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นอุปกรณ์สำคัญของการเสด็จดำรงในตำแหน่ง
ค่ะ
สกลมหาสังฆปรินายกและในฐานะที่เป็นนักเผยแผ่พระพุทธศาสนาต่อไปในวันข้างหน้า ทรงได้รับการศึกษาขั้นต้นนะครับที่โรงเรียนที่จังหวัดราชบุรีแล้วต่อมาก็ทรงย้ายตามพระชนกไปที่จังหวัดลพบุรีเพราะว่าต้องพระชนกก็ต้องเดินทางไปค้าขาย
ค่ะ
ที่ที่ลพบุรีนะครับก็ส่งเข้าโรงเรียนชั้นต้นที่โรงเรียนพเนินพลูแล้วก็โรงเรียนเทวานุเคราะห์ที่ราชบุรีแล้วก็ที่ลพบุรี
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นก็คงจะด้วยบุญของคนไทยนะครับ
<chuckles>
ทำให้ทรงพระประชวร
ค่ะ
ก็ทำให้ทรงพระประชวรด้วยเหตุอะไรบางอย่างที่ที่ที่คนโบราณเขาก็ต้องบนบานศาลกล่าวพระอัยยิกาคือยายของพระองค์ท่าน ก็ไปบนบานหลวงพ่อบ้านแหลม จังหวัดสมุทรสงคราม
ค่ะ
ที่เป็นมิ่งขวัญของชาวลุ่มน้ำแม่กลองนี่แหละ ราชบุรีนี่ก็เป็นแม่น้ำแม่กลองเหมือนกันนะครับก็จึงทรงบรรพชาเป็นสามเณรนะครับเพื่อที่จะ
ค่ะ
แก้บนที่ประชวร แต่พอบรรพชาแล้วก็ทรงมีพระอัธยาศัยในทางสมณะโปรดในการที่จะทรงเป็นสมณะ แล้วก็เลยทรงศึกษาเล่าเรียนในทางพระปริยัติธรรมเข้ามาอยู่ในสำนัก
อืม
ตอนแรกทรงผนวดที่วัดสัตนปริวัตินะครับแล้วก็ย้ายมาประจำศึกษาเล่าเรียนที่วัดตรีญาติจังหวัดราชบุรีนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นในที่ประทับอยู่ที่วัดตรีญาติเนี่ยเป็นโอกาสสำคัญเลยทีเดียวเพราะว่าสมเด็จพระพุทธปาพจนบดี อดีตเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเมื่อครั้งที่ท่านดำรงสมณศักดิ์ที่พระจินดากรมุนีนะครับท่านเป็นนักเผยแผ่เป็นนักเทศจริงๆก็เป็นพระเรียกได้ว่าเป็นพระรุ่นรุ่นใหม่ในเวลานั้นในยุคนั้นที่ที่ออกไปแสดงพระธรรมเทศนาตามต่างจังหวัด
ในยุคนั้น ค่ะ
แล้วก็ท่านมีวาทศิลป์ท่านมีอรรถมีธรรมที่ที่เฉียบแหลม ทางต่างจังหวัดก็ชอบนิมนต์พระจินดากรมุนีจินตากโรเนี่ยไปแสดงธรรมไปที่จังหวัดราชบุรีที่ไรก็ต้องไปพำนักที่วัดธรรมยุตวัดนี้ก็คือวัดตรีญาติ
ค่ะ
มีกุฏิอยู่หลังหนึ่งที่วัดตรีญาติ ทุกวันนี้ก็ยังอยู่นะครับ เป็นที่พักของพระจินดากรมุนีเวลาไปพำนักที่จังหวัดราชบุรี เจ้าอาวาสวัดตรีญาตินั้นก็มอบหมายให้สามเณรอัมพรเนี่ย มาปรนนิบัติรับใช้
อ๋อ ช่องทาง
นะครับ
เส้นทางที่จะต้องพระอัธยาศัยกันอย่างงี้เอง
ปรากฏว่าพระจินดากรมุนีท่านเห็นอัธยาศัยอันดีของสามเณรรูปนี้คือขยันขันแข็งไม่อยู่นิ่งไม่อยู่เฉยและหนึ่งในพระคติธรรมที่สมเด็จพระสังฆราชรับสั่งเสมอคือ เป็นมนุษย์เราเนี่ยต้องตาดูหูฟัง
อืม
เห็นอะไรต้องจับสังเกตไม่ว่าจะเป็นเสียงไม่ว่าจะเป็นภาพแล้วก็นำมาคิดนำมาประมวลแล้วก็ถ้าเห็นเป็นแบบอย่างที่ดีก็นำมาเป็นแบบของตัวแล้วเอาใช้ในการอบรมสั่งสอนต่อไป
อื ม เหมือนที่ทรงสอนอยู่เป็นประจำว่า อย่าเป็นคนตากระทู้
ตากระทู้หูกระทะนี่คือนี่คือคำที่เป็นรับสั่งประจำเลย
หูกระทะ อืม ค่ะ
ต้องตาดูหูฟังอย่าเป็นตากระทู้หูกระทะเพราะความที่ตาดูหูฟังอย่างนี้แหละทำให้พระจินดากรมุนีเห็นอัธยาศัยว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดา
ค่ะ อ
คอืยปรนนิบัติรับใช้อย่างเรียบร้อยแล้วก็ในกุฏิในห้องต่างๆสะอาดเอี่ยม
ม โอ้
ก็เลยเเ,
ค่ะ
อ่อเห็นแววดีว่าควรที่จะมาเป็นช้างเผือกในกรุงเทพล่ะ ก็ชักชวนเข้ามาอยู่ในสำนักวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามสมเด็จพระสังฆราชเคยรับสั่งเล่าว่าทรงเป็นเณรโค้งละ
หมายความว่า
ก็คือ
พระชนมพายุสูงแล้วตอนที่เสด็จมา
พระชนมายุสูงแล้วก็คือประมาณประมาณสิบแปด สิบเก้าแล้วนะครับก็คือก็คือเป็นเณรโค้งละ
<laughs>
แต่ว่าระหว่างนั้นเนี่ยท่านไม่ได้เป็นเพียงแค่ปรนนิบัติรับใช้ปัดกวาดเช็ดถูแต่ท่านทรงศึกษาด้วยฉะนั้นท่านเป็นสามเณรปริญญา
ค่ะ
ทรงทรงทรงเป็น ถ้าเป็นพระก็จะเป็นพระมหาล่ะแต่เวลาเป็นสามเณรจะเรียกสามเณรปริญญาตั้งแต่ประทับอยู่ที่วัดตรีญาติแล้วนะครับ
อ๋อ อืมค่ะ
ฉะนั้นก็ได้สามเณรปริญญามาอยู่ในสำนักวัดราชบพิตร มาอยู่ใต้บารมีของพระราชกวี พระราชกวีเวลานั้นเป็นเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเอ่ยว่าพระราชกวีอาจจะนึกไม่ออกว่าท่านพระองค์ใดแต่ถ้าเกิดเอ่ยพระนามและฉายาก็จะนึกออกทันทีก็คือพระราชกวีวาดวาสโน
อ๋อ
ก็คือสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์นั่นเอง
สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ สิบแปด
แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ทรงเป็นเจ้าอาวาส
ค่ะ
ยุคที่สี่ ของวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม
ค่ะ
เวลานั้นพอนำมาถวายตัวไว้กับเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรแล้วอีกไม่นานเพียงแค่ปีเดียวแน่นอนเพราะว่าท่านรับสั่งว่าเสด็จเข้ามาก็เป็นเณรโค้งแล้ว
<chuckles>
ก็ทรงอุปสมบท นะครับที่สำนักวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามนี้เองในมหาพัทธสีมาที่เรานั่งกันอยู่นี้นะครับโดยมีสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์ในขณะที่ทรงดำรงสมณศักดิ์ที่พระเทพโมลีเป็นพระอุปัชฌาย์
ค่ะ ค่ะ
ฟังดูเหมือนเป็นเป็นบุญลิขิตนะครับที่ทำให้มีสมณะผู้ประเสริฐเนี่ยได้เติบโตมาในสำนักอันดีเพราะว่าสมเด็จพระสังฆราชเจ้าผู้ทรงเป็นพระอุปัชฌายะพระองค์นั้นเนี่ยทรงมีกิริยามีจริยาเรียบร้อยถ้าท่านสังเกตในคำสอนของสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์จะรับสั่งเสมอเลยนะครับว่าถ้าเป็นพระเนี่ยต้องสง่างามต้องหลังตรงจะต้องประนมมือจะต้องกิริยาการเยื้องกายกินอยู่หลับนอนต่างๆนานาต้องระมัดระวังเสมอเพราะอะไรเพราะเป็นพระเนี่ยจะเป็นที่เจริญศรัทธาของผู้คน
ค่ะ เห็นแล้วต้องเลื่อมใส
ต้องเลื่อมใสไม่ใช่มาแล้วดูท่าทีเป็นเหมือนนักเลงหรือ
ศรัทธา ดูไม่เรียบร้อยไม่ได้เลย
ไม่เรียบร้อยไม่ได้ไม่ได้อย่างนั้นก็ไม่สมกับการเป็นสมณะในพระศาสนา
เราจึงเห็นพระองค์ท่านทรงถ่ายทอดออกมาอย่างนี้ตลอดเลย
ฉะนั้น จะสังเกตว่าพระวรกายตรงตลอดเวลาพระสุรเสียงจะก้องกังวานจะใช้ถ้อยรับสั่งต่างๆนานาด้วยด้วยถ้อยคำภาษาไทยที่ถูกต้องชัดเจนแล้วนี่เป็นแบบสำนักวัดราชบพิตรซึ่งบูรพาจารย์ท่านท่านสั่งสอนเอาไว้แล้วก็สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ปัจจุบันก็ทรงยึดถือเป็นแนวปฏิบัติมาตลอดว่าเป็นพระต้องงามนอกงามในฉะนั้นถ้า
ค่ะ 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 สาธุ
งามในเนี่ยจะสะท้อนว่าเอ่อออกมาจากภายนอกและภายนอกนั้นน่ะก็จะสะท้อนว่าเพราะจิตใจที่ประณีตอย่างนั้นแหละจึงมีกิริยามารยาทที่งดงาม
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็เป็นแบบที่พวกเราคนไทยก็อาจสามารถที่จะน้อมนำไปปฏิบัติได้นะครับ
ค่ะอาจารย์คะ นอกเหนือจากการศึกษาทางสายพระปริยัติธรรมแล้ว
ครับ
พระองค์ท่านยังทรงโดดเด่นในเรื่องของการที่เป็นพระสงฆ์รุ่นใหม่
ครับ
ในการที่ศึกษาในระดับอุดมศึกษาเหมือนคนทั่วไปด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ หลังจากที่ทรงสำเร็จปริญญาธรรมหกประโยคในสำนักวัดราชบพิตรแน่นอนละสายนักธรรมนี่ทรงเป็นนักธรรมเอกมาตั้งแต่ที่ราชบุรีแล้วนะครับ เวลานั้นเนี่ย บูรพาจารย์คณะสงฆ์นี่ท่านมีวิสัยทัศน์กว้างไกลท่านมองว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยต้องไปยืนหยัดอยู่ในเวทีโลกให้ได้ก็ต้องฝึกฝนพระธรรมทูตที่รู้วิชาการสมัยใหม่ผู้ภาษาอังกฤษต้องได้ผู้ภาษานอกจากบาลีสันสกฤตก็ต้องรู้ภาษาอื่นๆเช่นภาษาจีนภาษาฝรั่งเศสอะไรเชิญเลยเรียนได้เต็มที่รวมทั้งวิชา ในสายวิทยาศาสตร์ในสายมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์หลากสาขามีการตั้งหลักสูตรขึ้นในสถาบันอุดมศึกษาของสงฆ์เรียกว่าสภาการศึกษามหามกุฏราชวิทยาลัย
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีระดับขั้นปริญญา
ค่ะ
ทรงสำเร็จการศึกษาศาสนศาสตร์บัณฑิตจากสภาการศึกษามหามกุฏราชวิทยาลัยซึ่งปัจจุบันก็คือมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยซึ่งทรงเป็นนายกสภามหาวิทยาลัยในปัจจุบันนั่นเองจากศิษย์กลายเป็นนายกสภาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อาจารย์คะ ตอนนั้นแปลว่าการศึกษาทางด้านอุดมศึกษาของพระในยุคนั้นเป็นเรื่องใหม่มากใช่ไหมคะ
ครับ เป็นเรื่องใหม่มากครับฉะนั้นทรงเป็นนักศึกษารุ่นแรกๆของของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยที่ทำให้พระสงฆ์ในปัจจุบันเนี่ยมีแนวทางในการที่จะทำงานไปพร้อมๆกับจัดการศึกษาระดับอุดมศึกษาที่ที่กว้างขวางขึ้นทั้งในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็ดีในมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยก็ดีทุกวันนี้ก็ยังได้รับพระกรุณาจากสมเด็จพระสังฆราชเพราะทรงเห็นคุณค่าของการอุดมศึกษานะครับ
ค่ะ
พอเป็นพระรุ่นใหม่สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีรับสั่งภาษาอังกฤษได้รู้วิชาหลากหลายในการเผยแผ่พระอุปัชฌาย์ก็ดีสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรก็ดีหรือบูรพาจารย์ในยุคนั้นก็ดีเริ่มเห็นแววของพระหนุ่มไฟแรงรูปนี้นะครับก็ส่งไปตกลงกันละว่าว่าจะส่งไปเรียนเมืองนอก
อืม
อ่า เรามีสมเด็จพระสังฆราชที่ทรงสำเร็จการศึกษาต่างประเทศพระองค์แรกคือพระองค์นี้นะครับทรงศึกษาจากมหาวิทยาลัยพาราณสีสาธารณรัฐอินเดียสำเร็จการศึกษาวิชาประวัติศาสตร์และโบราณคดีในระดับปริญญาโทฉะนั้นจึงทรงได้รับมอบหมายให้ไปเป็นพระธรรมทูต
อื
รุ่นแรก
มค่ะ
ที่เผยแผ่พระธรรมในทวีปออสเตรเลีย
ค่ะ
ฉะนั้นเมล็ดพันธุ์แห่งพระพุทธศาสนาไทยเถรวาทเนี่ยสมเด็จพระสังฆราชพระองค์นี้คือผู้ปลูกให้เกิดขึ้นในเครือรัฐออสเตรเลียในช่วงเวลาที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาวิชาการทหารที่ที่ที่วิทยาลัยการทหารดันทรูน
ค่ะ
ที่เครือรัฐออสเตรเลียเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับ
เรียกว่าก็ทรงพบกันจนก่อให้เกิด เอ่อ พระราชศรัทธา
ใช่ครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันนั้นทรงพระราชศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคงนะครับ
ค่ะ
แม้เวลาเสด็จพระดำเนินไปประทับที่ออสเตรเลียก็ไม่ได้ทรงไกลวัด
อืมค่ะ
วัดที่สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ปัจจุบันได้ทรงปลูกร่างสร้างขึ้นก็คือวัดพุทธรังสีสแตนมอร์ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ที่นครซิดนีย์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเสมอเสด็จพระดำเนินไปทรงเปิดวัดในวันวิสาขบูชาเสด็จพระดำเนินไปทรงเดินเวียนเทียนประทักษิณแล้วก็ทรงสนทนาธรรมกับพระปริยัติกวี
อืมค่ะ ค่ะ
อัมพโรก็
ถึงจะทรงอยู่ห่างบ้านห่างเมืองก็คือไม่ได้ไกลพระพุทธศาสนา
แต่ไม่ทรงห่างพระพุทธศาสนาและไม่ได้ทรงห่างสังคมไทยเพราะว่าคนไทยก็จะต้องไปวัดไม่ว่าจะเป็นข้าราชการไทยก็ดีหรือว่านักเรียนไทยนั้นก็ดีก็จะไปวัด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นสมเด็จพระสังฆราชก็จะ ถวายโอวาทานุศาสตร์ต่างๆ
โอ้
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตั้งแต่ยังทรงเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช
งดงาม ค่ะ
แล้วก็ทรงเป็นมิ่งขวัญของคนไทยในต่างแดนทั้งสองพระองค์ก็คือทั้งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชทั้งพระปริยัติกวี
ค่ะ ดูเหมือนว่าทรงถ่ายทอดแนวพระดำริให้กับพระธรรมทูตรุ่นใหม่นี้ด้วย
ครับ รุ่นใหม่ด้วย
ให้ทันสมัยให้เปิดโลกอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ ลองสังเกตดูสิครับว่าการที่ทรงเป็นประธานกรรมการมหาเถรสมาคมทรงประชุมออนไลน์
<chuckles> อืม <chuckles>
คนอายุ เก้าสิบหก ประชุมออนไลน์เนี่ยผมเป็นผมผมตอนแรกๆผมยังงงเลยนะครับตอนตอนที่โควิดมาเนี่ยแต่สมเด็จพระสังฆราชทรงประชุมออนไลน์ได้มีรับสั่งพระสุรเสียงผ่านไมโครโฟน
โอ้โฮ
แล้วถ้าเกิดสังเกตในวันสำคัญต่างๆมาฆบูชาวิสาขบูชาวันเข้าพรรษาวันเฉลิมพระชนมพรรษาก็จะทรงมีพระคติธรรมพระดำรัสเผยแพร่ไปในโทรทัศน์สื่อออนไลน์ต่างๆอยู่เสมอแล้วก็จะสังเกตได้ว่าพระสุรเสียงหรือการวางพระองค์ก็จะทันสมัยไม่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 ได้เป็นไม่ได้ทรงก้มอ่าน
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างเดียวแต่ว่าทรงสามารถที่จะสื่อสารด้วยพระปฏิภาณ
ค่ะ
ในทางลักษณะแบบปาฐกถาธรรม
แล้วก็ฟังเข้าใจง่ายๆค่ะ
อย่าง แล้วฟังเข้าใจง่ายแล้วก็ถ้อยรับสั่งทั้งหลายเนี่ยก็จะจับจิตจับใจผู้คนนะครับ
ค่ะ
ผมมีโอกาสได้เฝ้าอยู่เสมอๆในวัดราชบพิตรเนี่ยผมเห็นเลยว่าบางครั้งเนี่ยผู้คนที่มาเฝ้าเนี่ยสามารถสัมผัสได้ถึงพระบารมี
ค่ะ
นะครับพระบารมีที่ว่าเนี่ยที่ถ้าสั่งสมด้วยเมตตาธรรมเนี่ยจะมีเหมือนภาษาอังกฤษเรียกว่าออร่ากระมังนะครับคือสามารถที่จะรู้สึกได้ถึงความเยือกเย็นแล้วจับใจใช่ครับเอ่อเห็นเลยว่าบางคนแค่แค่ได้เห็นพระองค์ก็น้ำตาไหลแล้วยังยังไม่ทันได้ยินพระสุรเสียงเลยอย่างเงี้ยก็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 เกิดปีติฉะนั้นเนี่ยคือเป็นอานุภาพแห่งแห่งพระพุทธศาสนาที่สามารถที่จะทำให้บุคคลกลายเป็นกลายเป็นบุคคลพิเศษแล้วก็มีมีคุณธรรมพิเศษที่สามารถที่จะเป็นที่ประทับอกประทับใจของของผู้คนได้แล้วเหล่านี้คือการเปิดประตูไปสู่การศึกษาพระธรรมนะครับฉะนั้นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นพระจริยวัตรที่ที่อยากจะเอ่ยถึงไว้ก็คือพระกรณียกิจในเรื่องเกี่ยวกับวิปัสสนาธุระ
อืม เพียงแค่อยู่ใกล้ค่ะค่ะ อา ค่ะ
ความสนพระทัยของพระองค์ไม่ได้อยู่เพียงแค่คันถธุระธุระของพระสงฆ์ในในในพระพุทธศาสนาเนี่ยสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านรับสั่งเอาไว้ว่ามีพุทธดำรัสเอาไว้ต้องมีสองธุระเท่านั้นคือหนึ่งคันถธุระต้องศึกษาเล่าเรียนจึงเรียกว่าบวชเรียนถ้าบวชแล้วไม่เรียนไม่ใช่บวชนะฮะ
ค่ะ
<laughs> นะครับต้องคันถธุระคือต้องเล่าเรียนเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะตรัสรู้เองได้ฉะนั้นเราต้องเรียนศึกษาพระธรรมศึกษาพระไตรปิฎกแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เรียกว่าวิปัสสนาธุระวิปัสสนาธุระคือการอบรมจิตใจและสติปัญญาให้ให้เห็นแจ้งตามความจริงที่ได้เล่าเรียนมา
อืม
ใช้เหตุใช้ผลได้เห็นตระหนักได้มีสติได้มีปัญญาได้ได้รู้แจ้งเห็นจริง
ซึ่งจริง ๆ แล้วต้องควบคู่กันไปทั้งสองด้าน
ควบคู่กันไปทิ้งทางใดทางหนึ่งไม่ได้
ค่ะ
ถ้าถ้าไปปฏิบัติโดยไม่รู้แผนที่หลง
ค่ะ
ถ้าไม่รู้แผนที่
แล้วไม่ปฏิบัติก็ไม่รู้จริงอีก
ถ้าถ้า เราถ้ารู้แผนที่แล้วไม่ปฏิบัติก็ไม่รู้จริงอีกอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะค่ะ
นี่คือ นโยบายก็ว่ากันก็ว่าอย่างนั้นได้ก็เป็นพระพระพระพุทธดำรัสที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสั่งเอาไว้แล้วสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ปัจจุบันไม่ทิ้งทั้งสองทาง
ค่ะ
ฉะนั้นในฝ่ายคันถธุระเนี่ยทรงศึกษาอย่างที่ผมกล่าวเล่าไปแล้วในฝ่ายวิปัสสนาธุระเนี่ยทรงนำธรรมะที่ทรงศึกษาอบรมมาเนี่ยไปปฏิบัติ นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโปรดในการวิปัสสนากรรมฐาน
จนถึงทุกวันนี้ไหมคะ
จนถึงทุกวันนี้ครับฉะนั้นในอดีตเนี่ย ถ้าไปถามบูรพาจารย์ในสายป่าสายอรัญญวาสีที่อยู่ตามภาคเหนือภาคอีสานนะครับจะรู้จักคุ้นเคยกับพระปริยัติกวีพระ รูปนี้เป็นอย่างดีเพราะว่าท่านตามพระจินดากรมุนีหรือว่าต่อมาก็คือสมเด็จพุทธปาพจนบดีเนี่ยไปศึกษาธรรมกับพระวิปัสสนาจารย์ใน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคอีสานหลวงปู่ฟั่นอาจาโรพ
หลวงปู่ฟั่นอาจารโร
ระอาจารย์ฟั่นอาจาโรเนี่ยเป็นที่ทรงนับถืออย่างยิ่งเลยของสมเด็จพระสังฆราชว่าทรงเป็นอาจารย์ใหญ่นะครับเพราะทรงมีโอกาสได้ปฏิบัติรับใช้ดูแลแล้วก็ไปบำเพ็ญสมณธรรมที่จังหวัดสกลนครร่วมกับท่านพระอาจารย์ฟั่นซึ่งเป็น
ค่ะ
บูรพาจารย์สายเอกของวงพระกรรมฐานของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับแล้วก็หลวงปู่ดุลอตุโลหลวงปู่เทศเทศรังสีหลวงปู่แหวนสุจินโนท่านพระอาจารย์มหาบัวญาณสัมปันโน
โอ
ท่านเหล่านี้คือคือคือ
้ รูปสำคัญสำคัญในบ้านเมืองทั้งนั้นเลย
คือคือเคยบำเพ็ญสมณธรรมร่วมกับสมเด็จพระสังฆราชมาแล้วทั้งสิ้นแล้วก็ทรง
ค่ะ
ถือว่าเป็นบูรพาจารย์ในวงพระกรรมฐานที่ยังทรงสนิทสนมคุ้นเคยฉะนั้นในสายพระกรรมฐานจะจะ กราบทูลอาราธนาให้เสด็จไปทรงปฏิบัติศาสนกิจในเรื่องพระกรรมฐานนี้เสมอยังทรงเป็นประธานมูลนิธิพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรอยู่ในปัจจุบันนะครับฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ในฝ่ายวิปัสสนาธุระไม่ได้ทรงละทิ้งไปไหนเลยแม้แต่ทางภาคใต้นะครับในหลักสูตรของอันนี้ต้องต้องชื่นชมผู้วางหลักสูตรของมหามกุฏราชวิทยาลัยในเวลานั้น คือให้ไปรู้จักการบำเพ็ญสมณธรรมของทุกรูปแบบ สมเด็จพระสังฆราชเคยรับสั่งเล่าว่าแม้แต่ที่สวนโมกขพลาราม ท่านก็เคยเสด็จไปประทับ
ท่านพุทธทาสภิกขุอะนะคะค่ะ
ท่านพุทธทาสภิกขุไปปฏิบัติธรรมที่นั่นนะครับฉะนั้นทรงรู้จัก
อ้อ
พระบูรพาจารย์ทั้งหลายในคณะสงฆ์ไทยอย่างกว้างขวางแล้วก็ทรงรับใช้คณะสงฆ์ไทยมาโดยตลอดอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้วยความที่ทรงเป็นสัทธิวิหาริกในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวง ชินวราลงกรณ์ทำให้ทรงเห็นการบริหารจัดการพระศาสนาในรูปแบบที่เป็นการปกครองคณะสงฆ์
ค่ะ
มาอย่างต่อเนื่องและยาวนานครั้นทรงดำรงสถานะสกลมหาสังฆปรินายกเป็นสมเด็จพระสังฆราช ก็เลยทรงสามารถที่จะบริหารงานคณะสงฆ์ได้อย่างราบรื่นและเรียบร้อย
เพราะว่าทรงพระปรีชาลึกซึ้งรอบด้านอย่างนี้นี่เอง
ใช่ครับ
อาจารย์คะ เมื่อสักครู่อาจารย์กล่าวถึงพระบารมีธรรมที่บอกว่าใครเพียงแค่ได้เฝ้าก็รู้สึกอิ่มเอมใจรู้สึกปีติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ
พระบารมีธรรมย่อมไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืนอย่างแน่นอน
แน่นอนต้องสั่งสม
อยากจะให้อาจารย์ ถ่ายทอดถึงพระจริยวัตรแล้วก็สิ่งที่เป็น
ครับ
เอ่อ พระปฏิปทาของพระองค์ท่านที่ยืนหยัดแน่วแน่อย่างมั่นคง
ครับ ครับ
จนกระทั่งทุกวันนี้เปี่ยมด้วยพระบารมีธรรมแบบนี้ค่ะ
ครับ
มีอะไรบ้างคะ
ประการแรกเลยที่พวกเราสัมผัสได้ชัดเจนคือพระเมตตากรุณา ความเมตตาความปรารถนาดีเนี่ยมีอยู่ในพระทัยอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราลองสังเกตเห็นว่าเอ่อเวลามีชาวต่างชาติมานะครับในวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเนี่ยเห็นได้เลยว่าโปรดที่จะเสด็จตรงเข้าไปหา
ค่ะ
นะครับ
<laughs>
แล้วก็แล้วก็ไม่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 มีการขวยเขินอายหรอกเป็นเป็นเราเราเจอฝรั่งต่างชาติเราก็ไม่รู้ว่ามาจากชาติไหนบ้างเราก็จะอาจจะหลบหลบหนีหนีกันนะครับ แต่อันเนี้ยเออ
คือชาวต่างชาติเองก็น่าจะตื่นเต้นนะคะ
ตื่นเต้น เออมีพระมหาเถระตรงเข้าไปหาแล้วก็ไปรับสั่งถามว่ารู้จักวัดนี้ไหมเอ่อศิลปกรรมต่างๆนี่เขาเรียกว่าอะไรเบญจรงค์เนี่ยจะทรงอธิบายความหมายไม่ใช่นั่นแปลว่าความเมตตาที่อยู่ในใจเนี่ยคือความรักความปรารถนาดีต่อผู้อื่นเนี่ยท่านมีอยู่เต็มเปี่ยม
<laughs> ค่ะ
แล้วก็เอ่อพระอารมณ์ที่จะเกรี้ยวกราดอะไรก็ไม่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 ปรากฏให้ให้ให้ได้เห็นฉะนั้นก็เป็นความเยือกเย็นนะครับเรียกได้ว่าเวลาเวลาหนาวก็เป็นความอบอุ่นเวลาร้อนก็เป็นความเยือกเย็น
ค่ะ ว่ากันว่าทรงเด็ดขาดมาก
อืม อ่า
มีมุมที่ทรงดุอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมอาจารย์
มีอ่ามีครับมีครับเอ่อหลายคนก็บอกแหมทรงเยือกเย็นทรงอย่างนั้นอย่างนี้แต่
<laughs>
พระเดชต้องคู่กับพระคุณ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเป็นพระเนี่ยถ้าใจดีไปอย่างเดียวอาจจะปกครองศิษย์หรือปกครอง
อาจจะไม่เรียบร้อยได้
เอ่อสัตเอ่อสัทธิวิหาริกอันเตวาสิกได้ไม่เรียบร้อยฉะนั้นเรื่องพระธรรมวินัยไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าผิดพระธรรมวินัยจะทรงดุนะครับแล้วก็ทรงปรามไม่ให้พระสงฆ์สามเณรทั้งหลายเนี่ยผิดพระวินัยเด็ดขาดฉะนั้นเรื่องความเด็ดขาดตามพระธรรมวินัยนี่คือความนี่คือพระเดชในทางธรรมนี่คืออานุภาพในทางธรรมที่ไม่ยอมเลยดังนั้นถ้ามีพระใดผิดกฎบัตรกฎหมายหรือว่าพระธรรมวินัยจะต้องทรงข่มคนที่ควรข่มและชมคนที่ควรชมเสมอ
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ
ดังนั้นอีกอีกประการหนึ่งที่ที่ทรงเด็ดขาดเสมอก็คือการจัดสิ่งของอารามและเครื่องสักการะบูชาให้เป็นระเบียบกิริยามารยาทต้องเป็นระเบียบเรียบร้อยฉะนั้นสมมุติว่าของส่วนพระองค์เนี่ยทรงสมถะมากอย่างที่เราเห็นใครเคยได้ขึ้นไปบนที่ประทับเนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ว่าไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
<laughs> เป็นพระตำหนักเปล่าๆมีพระเก้าอี้แล้วก็ข้าวของก็วางอย่างท่านรับสั่งว่าที่นี่เป็นที่ของหลวงตา
อืม
คือท่านท่านวางพระองค์ไว้อย่างเป็นหลวงตาหลวงปู่
คืออย่างพระเก้าอี้ อย่างข้าวของอะไรต่างๆ
ห้ามปัด
ก็ไม่โปรดหรูหราเลยถูกต้องไหมคะ?
ไม่โปรดหรูหราห้ามปิดทองระยิบระยับเอ่อใช้ผ้ากาวที่ภาษาพระเรียกผ้ากาววาวคือผ้าระยิบระยับบอกว่านั่นไม่ใช่ของควรแก่สมณะต้องเรียบต้องเรียบร้อยแต่ถ้าเป็นของบูชาพระ โอ้
ต้องประณีตวิจิตรที่สุด
เท่าไหร่เท่ากันต้องประณีตวิจิตรและ เวลาจัดวางจะไม่สมดุลไม่ถูกต้องระยะจะทรงปรับทรงจัดให้งามที่สุดเพราะนั่นคือของบูชาพระรัตนตรัย
โอ้โฮ
แต่ถ้าของส่วนพระองค์จะทรงสมถะที่สุดในห้องบรรทมนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับอันนี้ผมเรียนตรงๆเป็นเป็นพระแท่นเรียบๆชนิดที่ตามพระวินัยไม่มีความหรูหราไม่เป็นพระแท่นไม้ แบนๆธรรมดาเลย นะครับ
ฟังแล้วชื่นใจ ฟังแล้วปิติมากเลยค่ะอาจารย์
ฉะนั้นพูดจริงๆเลยนะครับว่าพระราชศรัทธาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชพระองค์นี้เนี่ยเป็นพระราชกรณียกิจพิเศษจริงๆที่ทำให้พวกเราคนไทยเนี่ยได้มีประมุขแห่งพุทธจักรที่บริสุทธิ์งามพร้อมด้วยพระจริยวัตรแล้วก็ พร้อมที่เราจะสามารถเดินตามทั้งพระจริยวัตรและพระโอวาทคำสั่งสอนต่างๆที่ท่านประทานมาเพราะว่าแน่นอนว่า สอนอย่างเดียวแต่ทำไม่ได้ก็ไม่ดีถ้าทำได้แต่สอนไม่เป็นก็ไม่ดีนะครับแต่สมเด็จพระสังฆราชทรงดำรงสถานะที่ในทางพระเรียกว่าคุรุฐานียะ คือฐานะแห่งความเป็นครู ฉะนั้นความเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยอยู่ในพระจริยวัตรของสมเด็จพระสังฆราช
แล้วทรงสอนด้วยทรงปฏิบัติให้ดู
ปฏิบัติเป็นแบบอย่างนี่คือการสอนที่ดีที่สุด แล้วก็ทรงสามารถแสดงคำสั่งสอนมาด้วย ถ้อยรับสั่งพระวาจาแล้วก็พระคติธรรมที่เป็นลายพระหัตถ์ประทานมาในวาระโอกาสต่างๆอยู่เสมอ
ค่ะ
ฉะนั้น นี่คือความเป็นคุรุฐานิยะ และความเป็นคุรุฐานิยะที่เป็นครูผู้ประเสริฐเนี่ย และพระเกียรติก็ไม่มีอะไรที่เป็นมลทินด่างพร้อยเลยจึงทรงเป็นปูชนียะเป็นที่พึงเคารพบูชาของไม่ใช่เพียงแค่คนไทยนะครับของชาวโลกเราจะเห็นได้เลยว่ามีบรรดาทูตานุทูตมีประมุขต่างประเทศมีประมุขศาสนาหรือสังฆนายกไทยเอ่อสังฆนายกต่างประเทศที่มามาเมืองไทยเนี่ยมาเฝ้าถวายสักการะด้วยความเลื่อมใสแล้วบางทีนะครับผมผมมีโอกาสได้ได้ยินบรรดาทูตต่างประเทศเนี่ย เอ่อกราบทูลขอคติธรรมหรือ หรือคำสั่งสอน
ทั้ง ๆ ที่เป็นชาวต่างชาติ
ทั้งทั้งที่เป็นชาวต่างศาสนาเลย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ท่านก็จะรับสั่งเล่าว่าทำอย่างไรถึงจะทำงานเป็นทูตในประเทศต่างๆได้ดีหรือว่าบางทีเขาถามปัญหาเลยนะครับเวลามีความทุกข์
<chuckles>
คือ
ซึ่งจริง ๆ พระคติธรรมในพระพุทธศาสนาเป็นสากล
เป็นสากลจริงๆคำว่าพุทธศาสนาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นของพุทธบริษัทนะครับ
ค่ะ
แต่ ศาสนาคติความดีทั้งหลายหรือคุณธรรมทั้งหลายในทางพระพุทธศาสนาเป็นสัจธรรม
อืม
ฉะนั้นสัจธรรมเนี่ย universal เป็นของสากลแล้วก็ไม่จำกัดด้วยกาลไม่จำกัดด้วยสถานที่ไม่มีเชื้อชาติไม่มีศาสนาฉะนั้นสมเด็จพระสังฆราชทรงวางพระองค์อย่างนั้น ในฐานะที่ทรงเป็นสากล ทั้งการเพาะบ่มพระจริยวัตรมาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ตั้งแต่ยังทรงศึกษาเป็นพระหนุ่มไปจนทรงเจริญ พระชนมายุขึ้นจนถึงปัจจุบันเนี่ยทรงวางพระองค์เป็นเป็นสมเด็จพระสังฆราช ของสากลไม่ใช่เป็นเพียงแค่ของ ของของคนไทย
แล้วทรงงามพร้อมมากๆเลยค่ะ
ฉะนั้น จริงๆก็สมกับคำว่าสกลมหาสังฆปรินายกนะครับสกลละก็คือสากลนี่แหละมหาสังฆปรินายกก็คือทรงเป็นผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ของสงฆ์หมู่ใหญ่แห่งสากล
อื มค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นนี่คือนี่คือพระจริยวัตรพระอัธยาศัยแล้วก็พระประวัติบางประการที่ เล่าไป อีกสามชั่วโมงห้าชั่วโมงก็คงไม่จบกันมั้งครับแต่ใน
<laughs> กำลังเพลินเลยค่ะอาจารย์ <chuckles>
แต่ในเวลาที่จำกัดเพียงเท่านี้คงจะเอ่อเป็นประกายให้ท่านทั้งหลายไปค้นคว้าศึกษาต่อถึงพระจริยวัตรพระอัธยาศัยและพระประวัติพระคติธรรมทั้งหลายซึ่งเข้าใจว่าคณะกรรมการอำนวยการจัดงานฉลองพระชนมายุแปดรอบเนี่ยได้พิมพ์หนังสือที่ระลึกหลายเล่มแล้วก็ทางสำนักนายกรัฐมนตรีโดยกรมประชาสัมพันธ์ก็มีการเผยแพร่ลงในเพจในเว็บไซต์ต่างๆอยู่เสมอก็น่าที่จะไปค้นคว้าหาต่อกันนะครับจากที่ผมเล่าเป็นเรื่องเกร็ดเล็กๆไว้เท่านี้นะครับ
ค่ะ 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 กำลังเพลินเลยค่ะคุณผู้ชมคะ แต่ว่าเสียดายเวลาเราหมด แต่ว่าอย่างที่อาจารย์ชัชพลได้กรุณา จุดประกายให้เราไปศึกษาค้นคว้าต่อ แล้วไม่ใช่แค่ศึกษาค้นคว้าเพียงเพื่อให้รู้ให้รับทราบเท่านั้นนะคะ แต่ยังควรค่าอย่างยิ่งแก่การน้อมนำพระจริยวัตรพระอัธยาศัยและสิ่งที่พระองค์ท่านทรงถ่ายทอด ทรงสอน และก็ทรงปฏิบัติให้ดูเป็นตัวอย่าง น้อมนำไปปฏิบัติตนให้เป็นคนดีของสังคม เพียงแค่มุมเล็กๆ เสี้ยวใดเสี้ยวหนึ่งของพระองค์ท่านก็ยังดีนะคะ
ครับ
วันนี้กราบขอบคุณอาจารย์ชัชพลมากค่ะ
ยินดีอย่างยิ่งเลยครับ
และนี่ก็คือรายการพิเศษเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ แปด รอบ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในตอนที่สองนะคะ วันนี้อาจารย์ชัชพลและดิฉันลาไปก่อน พบกันในรายการพิเศษอีกหนึ่งตอนนะคะ พลาดไม่ได้ค่ะ พบกันในตอนหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ